เจ้าห่วงตัวเองก่อนเถอะ เฮ้ย
เริ่มการแข่งขัน
พยัคฆ์ขาวสถิตราก
ทักษะที่หนึ่ง พลังจิตตรวจจับและแบ่งปัน
พลังเจ้าอ่อนแอเกินไปไม่เหมือนพลังผู้ชายเลย
ดูถูกพลังอัคราจารย์วิญญาณสายโจมตีไม่ได้ ถึงอุ๋ยเฮาจะแบ่งปันพลังจิตให้ก็ยังรับมือยาก เฮ้ย พวกเขาอ่อนแอนะยกเดียวก็จบการต่อสู้ได้แล้ว
ขลุ่ยเก้าหงสถิตทักษะที่หนึ่ง เชื่องช้า
จู่ๆความเร็วข้าก็ช้าลงเฮ้ย
ความเร็วช้าลงแล้ว
ตาก็ละ ทักษะที่หนึ่ง <laughs> ฮ่า เสน่ห์อาคม
อย่ามองตานางเด็ดขาด แย่แล้ว ทักษะของเซียวเซียวถูกสกัด
วิญญาณยุทธจิ้งจอกเก้าหางคือวิญญาณยุทธสัตว์ระดับสูง เมื่อมีวงแหวนวิญญาณเพิ่มหางก็จะเพิ่มตาม พลังจะแข็งแกร่งตามไปด้วย ถึงชุยหยาเจียจะมีสองหาง แต่ใช้สกัดกลุยเก้าหงสถิตที่มีแค่วงแหวนเดียว ไม่ขนนามือนาง
ขาดสายช่วยเหลือไปเจ้าจะทนได้สักกี่น้ำกัน
คำว่าประโยคนี้ ควรถามเจ้า
ทักษะที่สอง
ทักษะที่หนึ่ง
คือแสงพยัคฆ์ขาว
ปีกิโยเต้น เฮ้ย
สายโจมตีปะทะสายโจมตีคนโจมตีหลักของทั้งสองกลุ่มประจันหน้ากันแล้ว
พลังแบบนี้ต่างกันเห็นได้ชัด ทักษะโจมตีของพยัคฆ์ขาวเนตรปีศาจตระกูลใต้แข็งแกร่งปะทะซึ่งซึ่งหน้าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเท่าไหร่ เสียดายสายไปแล้ว
หวังตง
เจ้าห่วงตัวเองก่อนเถอะ เฮ้ย
ใต้หัวปินชนหวังตงกระเด็น ช่วยหยาเจียสกัดเสี่ยวๆไว้ จูลู่ที่มีสองวงแหวนกับเจ้าหนุ่มวงแหวนเดียว สู้กันแค่เพียงยกเดียว ก็รู้ผลแล้ว